แล้วมาต่อกันนะครับ X Series นะ ผมบอกเลยนะว่าด้านหน้าต่างกันอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของออปชันแต่เครื่องมันเครื่องตัวเดียวกันนะครับอ่ะมาดูกันต่อนะครับ ที่ต่างกันอีกอย่างก็คือแม็กนะครับไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะ ตัวท็อปจะได้เป็นแม็กซี่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ปัดเงานะครับ แต่ถ้าเป็นตัว X Series จะได้เป็นแม็กตัว Y นะครับแม็กตัว Y ซี่ก้ามปูแบบนี้นะครับ ยางนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะ ทางขวานี่ยางใหม่อยู่แล้วนะครับ ยาง Bridgestone นะ ยาง Bridgestone นะครับ ปียี่สิบสี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยเห็นไหมศูนย์รับปองล้อต่างๆ สภาพเดิมๆนะครับ อ่าคันนี้เปลี่ยนยางให้ใหม่ X Series นะแต่คันนี้ยางเปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็ตัวท็อปนะครับ นี่ปุ่มรีโมทเห็นไหมครับ มีปุ่มตัวลูกศรวงกลมแสดงว่าคันนี้นะครับ สามารถนะครับสตาร์ทด้วยรีโมทได้นะครับ แต่คันนี้คือตอนนี้แบตเตอรี่รีโมทหมดนะ กดไม่ได้นะครับ สตาร์ทด้วยรีโมทได้นะครับ สตาร์ทวอร์มเครื่องได้นะครับ ออปชันพิเศษนะครับ ยังมีอีกหลายอย่างเลย เดี๋ยวพาดูนะครับอ่าคันนี้สีเทาดำเนาะมันหกแสนห้าหมื่นเก้านะครับ X Series หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าอ่านี่ครับห่างกันอยู่ สองหมื่น บาทนะครับ ให้ดูนะครับ นี่ชอบแบบไหนจัดได้เลยนะครับ หล่อๆสภาพนางฟ้าทั้งคู่เลยนะครับ สภาพนางฟ้าทั้งคู่นะครับ บอกเลยว่าสวยจริงนะครับ สวยจริงงามจริงนะครับ แต่ X Series จะมี roll bar ด้านหลังให้เห็นไหมอ่า ถ้าไม่ชอบก็ถอดออกถอดออกได้ครับถอดเองนะครับ ถอดเองนะ ไม่รับถอดนะครับ ของแต่งของเขาเดิมจากโรงงานนะครับ และดูนะครับด้านท้ายนะครับ มีกลุ่มมีกล้องให้ครบ แล้วก็คาดด้วยคำว่า X ด้านหลังนะครับ นี่เลยครับ X Series อ่ารถสภาพเดิมแม็กไลเนอร์ของเดิมของแท้นะครับ รถเดิมอยู่แล้วไม่มีชนนะครับ อ่า เดิมอยู่แล้วไม่มีชนเนาะนี่ อ่ากล้าดูทุกจุดนะครับ กล้าให้ดูทุกจุดอยู่แล้วนะครับ รถบ้านนะครับคันนี้รถบ้านนี่ครับช่วงช่วงล่างเดิมแหนบสามนะครับแหนบสามช่วงล่างนิ่มๆนะครับ ยางอะไหล่มีครบ อ่าแม็กไม่เหมือนคันไม่เหมือนกันนะครับ สีก็ไม่เหมือนกันอ่ะแล้วเป็นตัว M นะครับ จะไม่มีเรื่องของ roll bar มาให้ก็เดิมเดิมสวยๆของเขานะครับออปชันนะครับ ถ้าถามว่าคันไหนเยอะกว่า คันนี้เยอะกว่านะครับ ตัวท็อป เห็นไหมครับ จะมีตัวจุดๆแบบนี้นะครับ เป็นจุดเซ็นเซอร์อินฟราเรดนะครับ นี่เห็นไหมหนึ่งสองสามสี่เซ็นเซอร์อินฟราเรดนี้สี่จุดนะครับ มีให้ครบนะครับ แต่ถ้า X Series ไม่มีให้นะ อ่า ติดเพิ่มได้ ติดติดเพิ่มได้นะครับ เดี๋ยวทำแถมให้ได้นะครับ แต่ว่าแถมได้แค่สองจุดนะ อ่า กล้องนะครับ นี่เดิมแท้โรงงานมีให้เหมือนกันนะครับแม็กเลเนอร์สภาพเอี่ยมกริปนะครับ ท้ายเดิมตะเข็บเดิมไม่มีโดนเหมือนกันนะ อ่า ท้ายเดิมตะเข็บเดิมนะครับ นี่ครับ ท้ายเดิมเดิมตะเข็บเดิมนะครับ รถสวยเลยนะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ สนใจคันนี้ก็ติดต่อหาเป้ได้นะครับ แอดไลน์มาทักมาหากันได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะครับ งามจริง ถ้าส่วนตัวเป้เป้ชอบนะเป้ชอบสีอย่างนี้นะครับ สีเทาดำหายากมีคันเดียวด้วย และราคาถูกสุดด้วย หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ยางก็ใหม่คุ้มๆเลยนะครับ โครงสร้างรถบอดี้เห็นไหมครับ ตัวเฟรมชัดๆแบบนี้นี่เลยครับ ของเดิมของแท้จากโรงงานแน่นอนนะครับ และดูนะครับ ในเรื่องของตัวด้านในนะสภาพใหม่กริบเลย สภาพใหม่กริบเลยนะครับแอร์ด้านหลังมีให้ fast charge มีให้เบาะหนัง Coolmax แบบใหม่ มีจุดยึดพวก car seat ให้ครบนะครับอ่าตัวถังเดิมนะครับ ตัวถังเดิมไม่มีน้ำท่วมนะครับ นี่ดูได้เลยนะครับประแจแม่แรงเดี๋ยวมาใส่ให้นะครับ ประแจแม่แรงเดี๋ยวมาใส่ให้นะครับฐานลงฐานรองมีให้ครบนะครับ มีให้ครบนะครับ ตะเข็บรอยต่อโครงสร้างนี่เดิมนะครับ เดิมๆเลยเห็นไหมนี่ครับมีให้ครบๆแบบนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับรถสวยสภาพดีนะครับรถสวยสภาพดีนะครับคันนี้นะครับผมบอกเลยนะ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้มี cruise control ให้แล้วครบๆนะครับหุ้มหนังอย่างดีนะครับ เบาะหนังตะเข็บสีขาวนะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปุ่ม auto off มีให้ traction control มีครบนะครับ สวยเดิมเงางามน่าใช้นะครับ เกียร์นะครับ ตัวนี้เกียร์ออโต้อยู่แล้ว ระบบควบคุมความเร็วลงทางลาดชันมีให้ แล้วก็มี parking sonar ให้นะครับ ซึ่งตัว X Series ไม่มีเนาะ และจอได้เป็นจอเต็มๆ ใหญ่ๆแบบนี้ขนาด สิบ นิ้วนะครับ ถ้า X Series จะได้จอ เจ็ด นิ้วนะครับ อ่า เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู มา เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ อ่า สตาร์ทแล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ นี่ครับ จอมีให้ดูแบบนี้นะครับ ไมล์เจ็ดหมื่นหกพันโลนะครับ ไมล์เจ็ดหมื่นหกพันโลนะครับ จอ touch screen ได้นะครับ Radio Bluetooth Android Auto อะไรพวกนี้นะครับ ก็มีให้ครบเช่นกันนะครับอ่ะสวยเดิมเงางามนะครับ ดูโครงทรงโครงสร้างรถเนาะเซ็นเซอร์กับระยะต่างๆ ตามแนวอยู่ครบเลยนะครับ สภาพสวยเดิมแอร์ได้ออโต้นะครับนี่นี่คือแตกชุดแตกต่างที่ที่ที่ว่าแตกต่างนะ นี่แหละครับ แตกต่างแน่นอนนะครับ ตัว M สุดที่สุดที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็มี parking sonar เห็นไหมครับ เซ็นเซอร์กระยะบอกแนวให้ครบในนี้เลยเห็นไหมนี่ครับ มีตัว สาม ดี ให้ดูด้วยไอ้ สอง ดี สอง ดี นะครับ ให้ดูนะครับ นี่ครบเลยนะครับ สวยนะครับ ออปชันครบเลยนะครับ Parking Sonar ก็มีให้ครบเช่นกันนะครับ เลนเซนเซอร์มีให้นะครับ ถุงซีลหุ้มแบบนี้ยังอยู่ครบๆนะครับ นี่อยู่ครบ อ่าที่ใส่วงใส่แว่นอยู่ครบนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ มีแอร์หน้าแอร์หลังครบนะครับ power outlet มีให้ครบ สวยนะครับ สวยเลยนะครับ ช่องเก็บของเก็บของก็มีครบเช่นกันนะครับ อ่า คันนี้นะครับที่มาที่ไปรถนะครับ มาจาก สมุทรปราการเองใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆเราเองเนาะรถบ้านมือเดียวสภาพป้ายแดงนะครับ คันที่มีพกเข็มทงเข็มทิศให้ด้วยนะ แผนที่แผนที่มีให้ครบนะครับ แผนที่นำทางก็มีพร้อมเลย มาต่อกันที่ X Series บ้างนะครับ X Series นะ ก็เรียกว่าก็มีให้ครบเช่นกันนะครับ กล้องนะครับ พร้อมจอด้านในนะครับ ครบครบเลยแบบนี้นะครับ ด้านในก็ โอ อาร์ สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ มีกล้องให้ครบ มีจอให้พร้อม เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เรียกว่าช่วงล่างเหมือนกันหมดอยู่แล้วนะครับแต่คราวนี้มาดูกันออปชันที่ได้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็นปุ่มล็อกอะไรก็มีให้นะครับ แต่เบาะได้เป็นพับมือนะครับ ไม่ได้พับไฟฟ้าเหมือนตัว M ตัวท็อปนะ อ่า แล้วก็นะครับ ระบบ Parking Sonar นะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่มีให้เห็นไหมไม่มีนะครับ แต่ระบบควบคุม ดี เอ ซี ลงลงทางลาดชันมีให้ครบ แอร์ไม่ได้ออโต้นะครับ แอร์อนาล็อก จอนะครับ ได้ขนาดอยู่ประมาณเจ็ดนิ้วนะครับ ก็ซึ่งต่างกันชัดเจนนะครับ ต่างกันชัดเจนนะครับ อ่า สภาพสวยสภาพเดิมกุญแจนะครับ ไม่ไม่สามารถจะสตาร์ทด้วยรีโมทได้นะอ่าล็อกได้ปลดล็อกได้แค่นั้นนะครับ อ่า อย่างอื่นเหมือนกันนะครับ อย่างอื่นเหมือนกันนะครับ ไมล์เจ็ดหมื่นพอๆกันเลยเห็นไหมไมล์เจ็ดหมื่นหนึ่งพันนะครับ จอทัชสกรีน อ่า เข็มทิศมีให้ครบนะครับ แผนที่มีไหม แผนที่นะครับ อ่า ไม่มีแผนที่เนาะ โอเค ครบนะครับ ก็กล้องมีให้เหมือนกันไหมมีนะครับ มีเหมือนกันแต่จอเล็กกว่านะครับ แอร์ไม่ได้ออโต้แค่นั้นนะครับ cruise control มีให้เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าไม่ซีเรียสก็พอแล้วทั้งคู่นะครับ ก็พอๆกันแล้วนะครับ แต่ถ้าเลือกได้นะ เอาราคาถูกกว่านะครับ เอาคันนู้นครับ เอาตัว M เอ้ย เอาตัว M ดีกว่านะครับ ถ้าเลือกได้นะ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องตัว X Series หรือจะเป็นตัว M นะครับ ปีเดียวกันนะครับ รถปีเวทเหมือนกัน เปิดมาห้องเครื่องนะครับ ทั้งสองคันนะ บอกเลยว่าทางซ้ายล้างแล้ว ทางขวายังไม่ล้างห้องเครื่องนะครับ เครื่องเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับตามการวางตรงตำแหน่งนะ เหมือนกันหมดนะครับ เอ บี เอส สี่ล้อเหมือนกัน แต่ว่าดูแก้มนะนี่สีเดิม เดิม เดิม เดิมนะครับ ไม่มีชนนะครับ เครื่องตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า นะครับ มีเทอร์โบช่วย boost เนาะนี่ครับคันหน้าเดิมนะครับ สภาพเดิม อ่า เดิมๆนะครับ รถก็อึดถึกทนอยู่แล้วนะครับ อีซูซุนะครับ ใช้งานเรียกว่าทั่วประเทศนิยมนะครับ เป็นเจ้าพ่อตลาดเลยนะครับ นี่แก้มเดิมแผ่นเพจอยู่ครบๆนี่แผ่นเพจที่สำคัญห้ามหายนะ อ่าหัวน็อตต่างๆ เดิมๆนะครับ เดิมเดิมแก้มเดิม อ่าฝากระโปรงเดิมซีลเดิม ฉนวนความร้อนอยู่ครบนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ ส่วนตัว X Series นะครับ เครื่องยังไม่ได้ล้างแน่นอนแบบนี้สภาพแบบนี้ยังไม่ล้างแต่ไม่จุดสำคัญอะไรนะครับ นี่ปัจจัยสำคัญคือดูนี้ เดิมไหมแผ่นเพจอยู่ครบตึงไหมอ่านี่ครับ นี่คือของเดิมที่ต้องดูนะครับ เดิมเดิมซีลเดิมนะครับ อ่าคันนี้นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมเลยนะครับ ใครสนใจคันนี้ก็แอดไลน์มาทักมาได้ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ นี่ก็บอกเลยว่าสภาพสวยๆ เดิมๆ เนียนๆ นะครับ เครื่อง พันเก้าร้อย เท่ากัน ตัวทางซ้าย หนึ่งจุดเก้า ตัว M ตัวท็อปทางขวา X Series ปีเบ็ดนะครับ ลูกค้าสนใจกันไหนครับ แอดไลน์มาทักมาได้เลยนะครับ หาเป้นะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ก็อยากให้ได้เอาใช้การนะครับ เริ่มต้นปีใหม่ดีๆด้วยรถใหม่ๆนะครับ สภาพใหม่ๆแบบนี้นะครับ เอาฤกษ์เอาชัยไปทำงงทำงานก็มีรถใช้มีกระบะขี่ใช้งงใช้งานนะครับ เอาไปหาเงินขนเงินขนทองเข้าบ้านนะครับ ใครซื้อสองคันนี้ก็ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้รถสวยไปใช้แบบนี้ แล้วก็ใช้ยาวไป สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีนะครับของแถมมีให้นะครับ บอกเลยว่าอีกรูปอะไรก็แอดไลน์มาทักมาได้นะครับ ทางซ้าย หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้ไมล์อยู่ ห้าหมื่นหกหมื่น โลนะครับ ทางขวาก็พอๆกัน ไมล์พอกันนะครับ แต่เป็นตัว X Series กับตัว M นะครับ ทางซ้ายนี่ ออปชันที่ได้สรุปเนาะ สตาร์ทด้วยรีโมทได้ มีแผนที่นำทางให้ จอใหญ่ขนาด สิบ นิ้วนะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ เบาะหนังแบบใหม่ แอร์ได้ออโต้นะครับ และก็สตาร์ทด้วยรีโมทได้นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับ หน้าหลังนะครับ แปด จุดให้ครบเลย ส่วนตัวที่เป็นตัว X Series นะครับ ก็จะมีเรื่องของกล้อง กล้องพร้อมจอขนาด เจ็ด นิ้วให้ แล้วก็ได้เกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับ คันนี้ไมล์ก็หลักหมื่นเหมือนกันเนาะ มีระบบควบคุมความเร็วลงทางชันให้ แต่จะไม่มี Parking Sonar ไม่มี แอร์ Auto นะครับ อ่า ไม่มีเซ็นเซอร์ หน้าหลังหน้าหลังไม่มีให้นะครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับ ทั้งสองกัน ทั้งสองคันนะ แล้วก็แม็กก็ต่างกันนะครับ แม็กต่างกันนะครับ เห็นชัดเจนเนาะ เป็นดำปัดเงากับสีดำซี่ตัว วาย แบบนี้นะครับ ทั้งสองคันสวยทั้งคู่ น่าใช้ทั้งคู่นะครับ ทางซ้าย หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ทางขวา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน วันนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับกระบะสี่ประตูตัวเกียร์ออโต้นะครับผม อย่าลืมแอดไลน์มาทักมานะครับผม ทำสัญญาได้ทั่วประเทศไทยทุกจังหวัดซื้อได้ทั่วไทยนะครับ ไปได้ทั่วโลกแน่นอนนะครับผม สวัสดีครับ